คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิด คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดสนุก วันนี้เด็กๆจะได้สนุกกับพี่นุ่นในช่วงคิดสนุกกับภาษาไทยค่ะ เกมที่พี่นุ่นจะชวนเด็กๆเล่นก็คือเกมคำไทยอะไรเอ่ย พี่นุ่นจะมีภาพให้เด็กๆดู และเด็กๆจะต้องถอดคำจากภาพที่เห็นให้ได้แน่นอนค่ะ พี่นุ่นมีสมาชิกคิดสนุกคนเก่งที่มาเล่นเกมกับพี่นุ่นด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องสมายเป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข สองร้อยยี่สิบสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะนางไปโซค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข สองร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องพิชค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลขหนึ่งสามเก้าศูนย์ค่ะ
ได้ยินเสียงพี่นุ่นชัดไหมคะ
ชัดชัดค่ะ
ชัด ค่ะ
แล้วพร้อมที่จะเล่นเกมไปกับพี่นุ่นไหมนะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมให้ส่งเสียงเฮ่ดังๆค่ะ เฮ่
เฮ้
อีกสองที เฮ่ เฮ่
เฮ้เฮ้
โอ้โห เยี่ยมมากๆเลย พี่นุ่นเชื่อแล้วว่าเด็กๆพร้อม ถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าค่ะ เราไปเล่นเกมนี้ด้วยกันเลย ภาพแรกคือภาพดอกไม้ค่ะ สีสวยๆแบบนี้เป็นดอกไม้ที่เราเอาไว้กราบไหว้บูชาพระค่ะ ส่วนภาพที่สองเป็นภาพเด็กกำลังวิ่งไล่ลูกโป่งอยู่ แล้วทำไมเราต้องวิ่งไล่ลูกโป่งคะเด็กๆ
ลอยค่ะ
เด็กๆทางบ้านและสมาชิกคิดสนุกคะ รู้คำตอบกันหรือยังคะ
รู้แล้วค่ะ
รู้แล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาตอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม
บัว
บัวลอยค่ะ
ลอยค่ะ
และบัวลอยเป็นคำตอบที่ ถูกต้องเก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆคะ บัวลอยเป็นขนมไทยชนิดหนึ่งที่ทำจากแป้งข้าวเหนียวค่ะ ปั้นเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆ ต้มในน้ำกะทิผสมกับน้ำตาลหอมน่ากินมากๆเลย นอกจากนี้พี่นุ่นอยากชวนเด็กๆไปรู้จักคำอื่นๆ ที่มีความหมายว่าบัวค่ะ เช่น บงกฎ อุบล แล้วก็ปทุม คำที่เขียนต่างกันแต่มีความหมายเหมือนกันแบบนี้ ในภาษาไทยเขาเรียกว่าคำไวยพจน์นั่นเองค่ะ ได้รู้จักคำไวยพจน์ของคำว่าบัวกันไปแล้วพี่นุ่นจะชวนเด็กๆไปสนุกกันต่อกับคำไทยอะไรเอ่ยในรอบที่สองค่ะไปดูภาพด้วยกันเลย ภาพแรกเป็นภาพของโปรดของเด็กๆแน่เลยแต่เราเรียกว่าอะไรนะ ส่วนภาพที่สองเป็นภาพที่วางของหรือ เรียกอีกอย่างว่า
ขนม
ขนมชั้น
ชั้น
และขนมชั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เย้
พี่นุ่นอยากให้เด็กๆสังเกตคำว่าชั้นชั้นเป็นคำที่มีรูปวรรณยุกต์โทแต่มีเสียงเป็นวรรณยุกต์ตรี จะเห็นได้ว่ารูปและเสียงของวรรณยุกต์อาจจะไม่ตรงกันเสมอไปนะคะเด็กๆอย่างเช่นคำว่าน้ำ รูปวรรณยุกต์โทเสียงวรรณยุกต์ตรีหรือคำว่าไร่รูปวรรณยุกต์เอกเสียงวรรณยุกต์โทนั่นเองค่ะ เล่นเกมคำไทยอะไรเอ่ยกันไปสองรอบแล้วสนุกไหมคะเด็กๆ
สนุกสนุก
สนุกค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราไปเล่นเกมคำไทยอะไรเอ่ยในรอบที่สามดีไหมคะ
ดีค่ะดี
ดีค่ะ
งั้นอย่ารอช้าค่ะไปดูภาพนี้ด้วยกันเลย ภาพแรกเป็นภาพตำรวจค่ะแต่ตำรวจคนนี้ ยศเดียวกันกับจุดๆๆเฉยเลย ส่วนภาพที่สองเป็นภาพเครื่องประดับศีรษะถ้าถอดคำจากภาพทั้งสองภาพนี้แล้วจะได้คำว่าอะไรนะ
จ่ามงกุฎค่ะ
และจ่ามงกุฎเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เย้
โอ้โหเด็กๆเก่งมากเลยพี่นุ่นอยากให้เด็กๆสังเกตคำว่ามงกุฎค่ะ กุฎในที่นี้นะคะจะเขียนสะกดด้วยดอชฎาแต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะเขียนสะกดผิดเป็นตอประตักค่ะนอกจากนี้ยังมีคำที่สะกดด้วยดอชฎาแต่มักเขียนผิดเป็นตอประตักค่ะเช่นคำว่ากฎนั่นเองกฎหมายกฎระเบียบ เด็กๆจำให้แม่นเลยนะคะว่ากฎเนี่ยสะกดด้วยดอชฎาไม่ใช่ตอประตักค่ะ เล่นเกมคำไทยอะไรเอ่ยกันไปถึงสามรอบแล้วพี่นุ่นว่าเด็กๆน่าจะเดาถูกนะคะว่าหมวดที่เราเล่นกันในวันนี้ก็คือหมวดขนมไทยนั่นเองค่ะพี่นุ่นว่าเราไปเล่นเกมคำไทยอะไรเอ่ยในรอบที่สี่กันต่อดีกว่า รอบนี้จะเป็นขนมไทยอะไรนะ ติ้ง ภาพแรกเป็นภาพผลไม้สีเหลืองมีกลิ่นหอมน่ากิน ส่วนภาพที่สองเป็นภาพการอุปสมบท หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรนะ ส่วนภาพที่สามค่ะเป็นภาพผู้หญิงที่นุ่งขาวห่มขาวไม่มีผม อืมพี่นุ่นว่าเด็กๆทางบ้านและสมาชิกคิดสนุกน่าจะรู้คำตอบแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาตอบไปพร้อมๆกันเลยหนึ่ง สอง สาม
กล้วยบดสดดีค่ะ
กล้วยบดชี ค่ะ
และกล้วยบวชชีเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เย้
เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆเคยกินกล้วยบวชชีกันไหมคะ
เคยค่ะ
อร่อยไหมคะเด็ก
อร่อยค่ะ
ๆใช่แล้วอร่อยมากๆเลยพี่นุ่นก็ชอบในคำว่ากล้วยบวชชีพี่นุ่นอยากให้เด็กๆสังเกตคำว่าบวชค่ะ ถ้าเป็นกล้วยบวชชีบวชจะเขียนสะกดด้วยชอช้างเหมือนกับบวชพระแต่ถ้าเป็นแกงบวชทั่วๆไปคำว่าบวชจะเขียนสะกดด้วยดอเด็กยกตัวอย่างเช่นแกงบวชฟักทองแกงบวชฟักเป็นต้น แล้ววันนี้เราก็ได้เล่นเกมคำไทยอะไรเอ่ยกันไปถึงสี่คำเด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง
จำได้ค่ะ
จำจำได้ค่ะ
อื มและมีคำว่าอะไรบ้างคะ
บัวลอยค่ะ ขนมชั้นค่ะ
อืม
จ่ามงกุฎค่ะ
และคำสุดท้ายก็คือคำว่ากล้วยบวชชีนั่นเองวันนี้เล่นเกมกับพี่นุ่นสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกมากๆเลยค่ะ
งั้นไว้ครั้งหน้าเรามาเล่นเกมนี้ด้วยกันใหม่นะคะเด็กๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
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 เด็กๆทางบ้านคะตอนนี้ก็ถึงช่วงที่เราจะไปสนุกกันต่อในสมาชิกคิดสนุกประจำวันแล้วค่ะไปดูด้วยกันนะคะว่าวันนี้เขาคือใคร
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุนันทริกาพิธรานนท์ ชื่อเล่นชื่อน้องอาโป เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลขที่ หกศูนย์ห้า ค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอ เรื่องมดกับตั๊กแตนค่ะ มีสองตัวละครนะคะ ได้แก่ตั๊กแตนแล้วก็มดค่ะ เรื่องนี้หนูชอบเพราะอะไร หนึ่ง สนุกค่ะ สอง ตัวการ์ตูนน่ารัก สาม ได้ข้อคิด สี่ ได้เอามาใช้ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ จะอ่านย่อๆให้ฟังนะคะ ตั๊กแตนตัวนี้ชอบทำเพลง ร้องเพลง ค่ะ แล้วมด กักตุนอาหารไว้ที่บ้านมันเพราะฤดูหนาว ใกล้ๆจะมาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกประจำวันในวันนี้มากๆเลยนะคะที่มาเล่าเรื่องหนังสือเล่มโปรดให้กับพี่นุ่นฟังแล้วก็ให้กับเพื่อนๆทางบ้านฟังค่ะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะเราจะกลับมาสนุกด้วยกันใหม่ทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทางช่อง เอ แอล ที วี ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลขสี่วันนี้พี่นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ